Hi สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกครั้งนะคะกับการเที่ยวน่านหน้าฝนสำหรับการเดินทางเที่ยวน่านหน้าฝนประจำปีพุทธศักราช 2567 ของพวกเราสองคนค่ะ พวกเราสองคนนะคะหลงรักน่านมากๆนะคะ เที่ยวน่านกันทุกปี ปีละหลายๆครั้งนะคะเป็นปีที่
ครั้งนี้นะ
10 แล้วนะคะ และในทุกปีค่ะเราก็จะเริ่มเปิดฤดูกาลกันที่หน้าฝนนี้ละค่ะ สำหรับปีนี้นะคะเราเดินทางในช่วงของเดือนกรกฎาถึงสิงหานะคะ เก็บบรรยากาศความเขียวของน่านในเดือนกรกฎาสิงหามาฝากกันนะคะทุกคน และที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเที่ยวน่านหน้าฝนสำหรับพวกเราและอีกหลายๆคนค่ะ ที่นี่บ้านปันสุขสปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ เป็นบ้านเล็กๆนะคะสี่หลังนะคะที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาโอบล้อมไว้ด้วยธรรมชาติไม่ว่าจะหันไปทางไหน บรรยากาศดีวิวสวยทุกด้านเลยค่ะสำหรับท่านที่จองที่พักที่บ้านปันสุขสปันนะคะ ขวัญแนะนำเลยว่ามาให้ถึงเร็วหน่อยนะคะ หลังจากที่เช็คอินเข้าที่พักแล้วนะคะ แนะนำว่าไปเดินจุดชมวิวธรรมชาติรอบๆบ้านนะคะ ให้ครบก่อน เพราะว่าแต่ละช่วงเวลานะคะวิวสวยต่างกันค่ะ ช่วงวันแรกที่เข้ามาถึงก็เลยอยากจะให้เก็บบรรยากาศรอบๆไปก่อนสักหนึ่งครั้ง แล้วถ้ามีโอกาสนะคะ วันรุ่งขึ้นก่อนที่จะเดินทางกลับค่อยแวะมาอีกทีนึงค่ะ และนี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าฝนของที่นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ มีจุดชมวิว จุดเช็คอิน จุดถ่ายภาพเยอะมากๆทีเดียวเลยค่ะ ชมวิวจนอิ่มใจแล้วค่อยเข้าไปยังที่พักนะคะ ซึ่งบรรยากาศในห้องพักก็ดีไม่แพ้กันทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งการมาเข้าพักที่นี่นะคะ นอกจากวิวสวยๆแล้วนะคะ จะเจอหมอกฟุ้งๆแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างเส้นทางนะคะ ซึ่งจะเป็นทางขึ้นลงหมู่บ้านห้วยหมีนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ค่ะ เป็นเส้นทางการขึ้นลงหมู่บ้านห้วยโทนค่ะ ที่บ้านสปันสุขสปันนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่มาทุกครั้งมีความสุขล้นเต็มเปี่ยมกลับไปทุกครั้งนะคะ พวกเรานะคะประทับใจและชอบที่นี่มากๆนะคะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งความสุขของพวกเราค่ะ เราไม่รู้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเราคิดถึงบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆของที่นี่ หรือว่าคิดถึงพี่ๆทั้งสองมากกว่ากันค่ะสำหรับการเดินทางเที่ยวน่านหน้าฝนในปีที่ 10 ของพวกเราสองคนยังไม่จบแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปจะไปไหนกดติดตามพวกเราไว้นะคะ เดี๋ยวเรามีที่สวยๆของเมืองน่านมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ